สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงวันนี้คุณตาก็พามาชม ต้นไม้มงคล ที่มีลวดลายจุดด่างๆ สวยงามเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่จุด ด่างๆจุดด่างๆเห็นไหม จุดด่างๆข้อสังเกตดูต้นนี้สองต้นด้านข้างนี้ซ้ายขวากับต้นนี้ มีอะไรที่แตกต่างกันไหมท่านผู้ชม เนาะเพื่อนๆลองเบิ่งเนาะ มีแตกต่างกันครับคุณตาวิถีไทย สองต้น ซ้ายขวาด้านบนนี้เป็นแบบธรรมดาเห็นไหม แต่มีตัวตรงกลางนี้นี่ โดยเฉพาะใบนี้เด่นชัดมากนะ ออกสีเหลืองๆนิดๆสั้น ได้การถูกต้องนะ สองต้นนี้ เป็นชนิดเดียวกัน อีกต้นนี้ก็อีกชนิดหนึ่งแต่เป็นสายพันธุ์เดียวกันแหละ นี่คือต้น รวยไม่เลิกท่านผู้ชมไหม รวยไม่เลิก เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะ ที่มีความเป็นมงคลเพิ่นบอกปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่น เจ้าของบ้านเจ้าของต้นไม้ ก็ดูเหมือนว่าจะมีความมั่งคั่ง มีคนสนับสนุนมีคน ให้การช่วยเหลือ แล้วก็น่าจะร่ำรวยไปเรื่อยๆนะตามความ เชื่อของคนโบราณ ที่ว่าปลูกต้นไม้มงคล ก็จะทำให้ชีวิตของเราเป็นมงคล ปลูกรวยไม่เลิกก็จะมีแนวโน้มว่าในอนาคตข้างหน้าหรือตอนนี้ณขณะนี้ อาจจะรวยไม่เลิก นะ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทีนี้เรามาเบิ่ง สองต้นนี้ทำไมมันถึงมีสีเขียวธรรมดา กับสีด่างเหลืองแบบนี้นะ แล้วยังมีสีอื่นอีกไหมมีนะ ยังมีด่างขาวอีก คุณตาวิถีไทย search เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต มีรวยไม่เลิกสีธรรมดาแบบนี้รวยไม่เลิกด่างเหลือง และรวยไม่เลิกด่างขาว อันนี้เป็นสีขาวนะแล้วก็มีจุดแบบนี้ ถามว่าทั้งสาม ต้นรวยไม่เลิกเนี่ยเป็นต้นไม้มงคลไหมเป็นมงคลนะ อยู่ใน เดียวกันมงคลอันเดียวกันปลูกอะไรก็ได้สามมงคลนี่นะสามต้นนี้ด่างเหลืองธรรมดาและด่างขาวก็ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้มงคล ทั้งสิ้น ทีนี้พอมาพูดถึงคุณลักษณะ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วนะด่างเหลืองด่างขาวด่างธรรมดาธรรมดานี่ รวยไม่เลิกนี่ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามปลูกในกระถางเห็นไหม ใส่ในกระถางไว้ โรงแรมระดับ5ดาวบ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ท ร้านค้าร้านขายร้านตำมงหุ่งเฮือนคุณตาคุณยาย คุณน้าคุณตานะผู้เฒ่าผู้แก่สมัยตะกี้ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้โบราณต้นไม้ความเป็นมงคล ปลูกไว้จะเสริมสง่าราศี อย่างนี้เป็นต้น มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีความเชื่อ แล้วก็ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะสวยงามฟอกอากาศ ต้นไม้แต่ละชนิดแต่ละต้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้คลายออกซิเจนออกทางใบในเวลากลางวันนะส่วนเวลากลางคืนเขาก็จะคลาย คาร์บอนไดออกไซด์อันนี้เป็นที่เฮาเฮียนมาใน หนังสือวิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะนี่เป็นความรู้พื้นฐาน วิทยาศาสตร์เบื้องต้น ประการต่อมา โรงเรียนบางโรงเรียน คุณครูบางท่าน เอาต้นรวยไม่เลิกนี้เข้าไปไว้ในสวนพฤกษศาสตร์ ในโครงการอพสทนะ ในโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน อาจจะมีรวยไม่เลิกสีขาวด่างขาวเข้ามาด้วยเป็นข้อเปรียบเทียบ รวยไม่เลิกธรรมดารวยไม่เลิกด่างเหลืองและรวยไม่เลิกด่างขาว มันมีอยู่บอกคุณตาวิถีไทยรวยไม่เลิกด่างขาวมีคุณตาวิถีไทย search เข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตล่ะแต่อาจจะเป็นหายากเนาะอาจจะเป็นต้นไม้หายากแบบด่างเหลืองนี่ก็ยากอยู่แล้วแต่ถ้าธรรมดานี่เยอะแยะนะมันขึ้นง่ายปลูกแค่เอาใบเขาไปปักชำในดินที่เหมาะสมอยู่บรรยากาศที่เหมาะสมก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมา เรื่อยแตกเงาเหล่ากอออกเนาะเหมือนที่เราดูในคลิปในการขยายพันธุ์ ทีนี้ โครงการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชนี่ ที่อยู่ในโรงเรียนนี่หรือพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ มาวาดมาระบายสี มาถ่ายภาพมาทำตัวอย่างแห้ง นะเอาไปหนีบใส่ไม้ให้มันแห้งๆและช่วงที่มันเป็นดอกเราก็เอามาทำนะ นี่ทำดอกมีอะไรนี่กำลังจะออกดอกด้วยดอกก็จะหล่นหมดแล้วแหละนะดอกไม่ใหญ่ ทีนี้ ต้นนี้มันเป็นต้นที่เปราะบางมากนะละเอียดอ่อนต่อการที่เราจะ ไปเคลื่อนไหวหรือไปย้ายอะไรเนี่ยอาจจะเกิดการชำรุดแตกหัก เปราะบางแท้อันนี้เนาะ เห็นบ่นี่ขนาดยกมาจากนั่นมานี่นี่ก็มีการหัก แตกหักต้องเบาๆนะเพราะเขาเป็นต้นไม้อวบอิ่มน้ำ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยแหละว่าเถอะ นอกจากนั้นในระดับมหาลัย ก็เอาไปศึกษาเกี่ยวกับต้นพฤกษศาสตร์ ให้พวกเธอไปหาข้อมูลมาสิแท้จริงแล้ว ต้นรวยไม่เลิกนี่มีแค่3ชนิดนี้ใช่ไหม ธรรมดา ด่างเหลืองด่างขาวมีด่างอย่างอื่นอีกไหมหรือไม่มีมีแค่นี้ แล้วจริงๆเขาเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนไปศึกษาดู เป็นของทุกประเทศไหมประเทศนั้นก็มีประเทศนี้ก็มีประเทศไทยเราก็มี ด่างเหลืองเป็นของประเทศไหนด่างขาวเป็นของประเทศไหนธรรมดาเป็นของประเทศไหน มาเขียนให้ละเอียดนะวิธีการเพาะปลูกวิธีการแยกต้น วิธีการปักชำใบ ถึงขั้นตอนการขยายพันธุ์ มันระดับมหาลัยมันต้องใช้ ความ คือต้องยากขึ้นว่าง่ายๆไปละเอียดอ่อน รวมไปถึงการจำหน่าย ทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ YouTube Facebook Line TikTok เพจ โพสต์ลงไป เหมือนที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนเอามาโพสต์หรือไปสมัครขายในLazada Shopee นะอย่างนี้เป็นต้น ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยเนาะท่านผู้ชม <laughs> ตามเว็บไซต์ต่างๆที่เขาเปิดเป็นร้านขายทางอินเทอร์เน็ต ไหนโพสต์ลงไป นี่ขาย เป็นเงินไหนเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้เป็นต้นไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งว่าง่ายๆไป ขายได้ขายได้โดยเฉพาะ ด่างชนิดด่างนี่ ด่างเหลืองด่างขาวนี่คุณตายังบ่มีด่างขาวได้นี่ เดี๋ยวสิไปหาก่อนบางทีอาจสิไปส่งอาจจะสั่งทางอินเทอร์เน็ตนะด่างขาวนี่ให้เขาส่งมาให้แล้วเราก็มาเพาะเลี้ยงส่วนว่าจะตรงปกหรือไม่ตรงปกนี่ก็เสี่ยงนะเสี่ยงเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าคนที่มาวางขายในตลาดของลาซาด้าหรืออะไรนี่อาจจะเป็นคนที่โกหกเราหรือเปล่าหรือเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ซึ่งเจ้าของตลาดเขาก็ไม่รู้เนาะคนมาวางแผงขายนี่ ค่อยเป็นเจ้าของตลาดเด้ส่วนคนสิเอาของแท้ไม่แท้มาขายนี่ก็อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกเดินซื้อ คลิกซื้อว่าร้านนี้ร้านนี้แท้จริงไม่จริงเนาะถ้ามันไม่จริงคนก็ไม่ซื้ออีก อย่างนี้เป็นต้น แต่เขาก็เช็คอยู่นะ <coughs> ร้านไหนที่ เอา โพสต์ เป็นภาพแบบหนึ่งแต่เวลาขายส่งไปให้ลูกค้าก็เอาอย่างอื่นส่งไปให้กระเลวกระลาดจักเอาต้นหญ้าอย่างส่งไปบางทีก็มีนะ สั่งมาแบบนี้แต่เอาต้นอะไรก็ไม่รู้ส่งมาให้เป็นพวก ต้นลิ้นมังกรอะไรไม่รู้ หลายๆอย่างซึ่งไม่ใช่ที่เราสั่ง อย่างนี้เป็นต้นก็มีนะก็มี เดี๋ยวสิไปหาในตลาดนัดก่อนว่ามันมีไหมหรือตามร้านค้าต้นไม้ที่เราผ่าน ในเมืองในตัวจังหวัดมีไหม ด่างขาว เอามาสักต้นนึงแพงก็อย่ามันเพราะว่ามันเป็นต้นไม้หายากเขาก็มาเพาะพันธุ์เอามาเลี้ยงเอาเนาะ อย่างนี้เป็นต้นขายได้เป็นราคา <laughs> ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้น รวยไม่เลิกมาฝากยายมันสวยจับใจนี่ถ้าได้รวยไม่เลิกด่างขาวมาคู่กันแล้วก็โอ้โหมันสุดยอดจริงๆว่าซั่นคุณยายยูทูบเบอร์นะ <laughs> เอาไปฝากเพิ่น เพิ่นก็เอาไปโพสต์นั่นนี่นี่นั่นแหละวานเถาะไปได้ต้นไม้งามๆมานี่ ลูกหลานซื้อมาฝากเห็นว่าคุณยายนี่เพิ่นก็ อยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติเนาะอายุมากแล้วก็เบิ่งนกเลี้ยงนกเลี้ยงหนู เลี้ยงหมูเลี้ยงกาหมูมากาไก่ไปได้เว้าได้จ้าได้หยัง คือเดียวกับเลี้ยงเป็นลูกนี่แหละต้นไม้ก็เหมือนกันนะ ใครที่ไม่ชอบสัตว์เลี้ยงก็มาเลี้ยงต้นไม้มงคลผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนเลี้ยงเต็มนะ ขอบน้ำใจพวกเธอที่มาเยี่ยมสวนต้นไม้มงคลของคุณตา วันนี้คุณตาได้เตรียมต้นรวยไม่เลิกไว้ให้พวกเธอ มีทั้งด่างเหลืองและธรรมดาเลือกเอาก็แล้วกัน ในโอกาสที่พวกเธอมาเยี่ยมสวนต้นไม้มงคลของคุณตาก็แล้วกันนะพวกน้องๆเยาวชนว่าซั่น <laughs> <laughs> คุณตาเพิ่นเปิดสวนให้บรรดาน้องๆเยาวชนหรือว่าคณะนักเรียนเนี่ยอยากจะสัมผัสต้นไม้มงคล บางทีนักเรียนบ่ฮู้ก็มี อันนี้ต้นหยังครับคุณตา อันนี้ต้นอะไรคะคุณตาหนูไม่เคยเห็น อันนี้ต้นอะไรครับ ถามเด็กน้อย เป็นคนที่กำลังอยากรู้อยากเรียนอยาก บางทีต้นไม้บางอย่างนี่ มันเป็นต้นไม้หายาก แล้วก็ไม่มีแล้วด้วยนะ ย่างไปในเฮือนในซานนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ เฮือนบางหลังนี่สิบ่มีต้นไม้เลยก็มีนะ เดี๋ยวนี้เป็นบ้านปูน บ่คือบ้านสมัยตะกี้ที่เป็นเฮือนเป็นเดินดินแดงเนี่ยยังปลูกนั่นบ่ปลูกมันก็ขึ้นเองนะ ต้นไม้มงคลนั่นนี่นี่นั่น ผู้เฒ่าผู้แก่ปลูกไว้ก็ยังพอเห็น แต่มายุคปัจจุบันเป็นบ้านปูน เทปูนเบิดเลยนะ ส่วนกระถางต้นมงต้นไม้ก็มีบ้างไม่มีบ้าง รถได้ป่ะนี่รถจอดเต็มมอเตอร์ไซค์จักรยานรถยนต์บัดนี้ ต้นไม้ก็เอาออกเพราะมันปลูกไม่ได้แล้วมันเป็นเดินดินหินซีเมนต์นะทั้งหมดเลย แล้วสองข้างกำแพงที่เคยเป็นรั้วที่เอาต้นไม้อะไรต่างๆผักสวนครัว รั้วกินได้ก็ ลื้อออกนะใช้เป็นปูนรอบไปนะทั้งหมดเลย ไม่มีแล้วผักสวนครัวรั้วกินได้นี่ไม่มีแล้ว เบิดยุคนอกจากสิไปหาเบิ่งตามชนบทก็ยังพอมี แต่ว่าใน เมืองในชุมชนเมืองนี่สิบ่ค่อยมีแล้วนะบ่มีเดินทางแต่นี้ไปหาไกลๆจนฮอด ในเมืองในอย่างกระโบเห็นบ่พบนอกจากจะไปดูในร้านต้นไม้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเด็กบางคน ก็จะไม่รู้เลยว่าต้นไม้อันนี้ชื่ออะไรนอกจากในโรงเรียนนั้นจะสอนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน มีบางชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ละ1ชั่วโมงให้นักเรียนได้รู้จักต้นไม้ พื้นถิ่นพานักเรียนไปจดไปวาดไประบายสี ไปถ่ายภาพ นักเรียนก็จะได้รู้ในโรงเรียนเท่านั้น สิไปหาเบิ่งตามเฮือนตามเรือนคุณตาคุณยายคุณน้าคุณปาบ่มีแล้วนะไม่มีแล้ว อันนี้เล่าสู่กันฟังเฉยๆโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนให้นักเรียนได้รู้จัก บ้านคุณตาวิถีไทยก็มีต้นไม้มงคลให้ดูให้ชม คุณยายยูทูบเบอร์ช่องของเพื่อนก็เข้าไปเบิ่งนะ มีต้นไม้มงคลหลายๆอย่างหลายๆชนิดที่เพื่อนเอาลง YouTube ทำคอนเทนต์สวยๆงามๆ โดยเฉพาะวันนี้คุณตาวิถีไทยก็มีต้น รวยไม่เลิกด่างเหลืองมาให้ชมเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> อาจจะบางคนก็บอกโอ้คุณตาวิถีไทยที่บ้านผมมีเยอะเลยครับผมว่าโอ้เอาดีใจนำมีด่างขาวด้วยนะว่าซั่น <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือรวยไม่เลิกด่างเหลืองและรวยไม่เลิกธรรมดาสีเขียวพระเอกของเรื่องเที่ยงนี้ครับท่านผู้ชม